เออหลังจากที่ผมได้เห็นหลายๆคนเนี่ยเขาเขย่าโคอาล่ามาร์คกันแล้วเนี่ย แล้วออกมากลายเป็นช็อกโกบอล ผมเองจากใจจริงนะผมเองก็อยากที่จะทำมั่งอ่ะ อยากรู้ว่าผมทำออกมาแล้วมันจะเป็นช็อกโกบอลจริงหรือเปล่า เนี่ยผมก็เลยเนี่ย อุตส่าห์ลงทุน ลงจากหอเพื่อไปซื้อไอ้ไอ้เนี้ยไอ้โคอาล่ามาร์คนี่แหละเนี่ยงั้นเราก็มาเขย่ากันเลยอ่ะ อ่าแล้วเห็นเห็นที่ผมดูใน YouTube นะ เห็นเขาว่าเขาต้องเขย่าไอ้ไอ้เจ้าโคอาล่ามาร์คเนี่ยให้มันได้สักห้าพันครั้ง อืมต้องห้าพันครั้งจริงอ่ะ เป็นคนคนขี้เกียจเลย อ่ะเนี่ยเราก็เขย่ากันไปครับเขย่ากันไป เนี่ยเราก็เขย่าไปเรื่อยๆของเรา เขย่า เขย่าไปเรื่อยไม่ต้องสนใจ เออเหมือนกับท่านผู้ชมเนี่ยการที่เราเขย่าเนี่ยเราก็หากิจกรรมอย่างอื่นมาร่วมทำมั่งก็ได้นะ อย่าไปนั่งแบบเขย่าไอ้โคอาล่ามา ห้าพันครั้งไม่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย แต่ถ้าเราเมื่อยแล้วก็เปลี่ยนเป็นข้างซ้ายแล้วก็อาหารหนังสือเหมือนเดิม หน้าไหนลงวะ อ๋อหน้านี้หน้านี้หน้านี้ เหี้ยลืมโคอาล่ามาได้ไงวะกู ไฟได้ ไม่เข้าใจจริงๆทำไม่ถึง ห้าพัน ครั้งตูดหลุดซะละแล้วไอ้ไอ้คนอื่นๆน่ะไอ้คนอื่นๆน่ะที่มันทำไอ้เนี้ยทำไมมันมันไม่หลุดมั่งเนี่ยไม่เข้าใจเลยทำแป๊บเดียวก็หลุดละอะไรเนี่ย สอง ผมว่า คงพอแล้วล่ะอ่ะงั้นก็แกะกันเลย ขี้เกียจแล้วเมื่อย แกะไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ช็อกโกบอล เฮ้ย กู กูรู้แล้ว เนี่ย นี่คือช็อกโกบอลแน่เนี่ย ดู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  มีตั้งหลายอัน เนี่ยกลมๆตั้งหลายอัน เห็นเปล่า กลมๆตั้งหลายอัน อืมไหนไหนลองลองชิมดูก่อน อืมโคตรอร่อยเลย อืมเฮ้ยเฮ้ยมา มากินเร็ว มากินเร็ว มากินช็อกโกบอลกูเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ช็อกโกบอลพ่อง